อ่ะแต่หนุ่มคนนี้ท่าทางจะพูดคุยดีๆด้วยไม่ได้แล้ว
อ้าวไหมอ่ะ
อ้าว
โอ้ที่จังหวัดอุดรธานีมีจอมยุทธค่ะจอมยุทธได้ดิฝึกวิทยายุทธฝึกวิทยายุทธด้วยการพีกัญชาอยู่บนกำแพงวัด
ฮะ วาย
ฮะ
หลังจากนั้นพอได้ที่ก็ลุกขึ้นเต้นเพลงแบบอย่างเมามันเลยเพลงอะไรเต้นท่าใครไปดูค่ะ
เฮ้ย
โอ
นี่มั้นจอมยุทธแบบไหนเด้
ย อันเน่เน่เน่
<laughs> โอ้ คักหลาย
เออคักหลายอ้าวหลายคนดูแล้วพอจะจำท่าได้อยู่บ้างไหมคะนี่คือท่าของคุณไหมใจหัวเออไหมไทยหัวใจศิลป์
เออ
อ๋อเขาดังนะ
เออ
เออเขาดังนะแต่อย่าไปว่าเขานะเพราะว่าเขาก็เขาก็ดังในเรื่องของเขาแต่พ่อหนุ่มคนนี้คือพอมันได้ที่แล้วเพลงมันเข้าหูก็เลยเต้นตามไง
เออ
โอ
เออมันคล้าย ๆ แบบองค์ลงอะไร
้
องลงอารมณ์มันได้นะคะ
อย่างเงี้ยเออ มันได้ มันได้
และคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ใน Facebook ชื่อว่ายอดชายเซอร์วิสแอร์วงจรปิดน่าจะเป็นคนที่อยู่แถวนั้นแหละและเนี่ยเขียนข้อความไว้จอมหยุดมาตะไสอีก
มาจากไหนอีกแล้ว
นั่นแหละคลิปนี้เป็นผู้ชายอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะคะ โอ้โห คือ ยืนขึ้นเต้นท่าคุณไหมไทยและก่อนที่จะลุกขึ้นเต้นอ่ะ
อุ้ย
พีกัญชาอยู่ข้างกำแพงวัด
โอ้ยไอ้แบบนี้ไม่ได้นะ
แล้วพอมันคึ้มอกคึ้มใจมาก็ลุกขึ้นเต้นสักหน่อยแล้วตอนเต้นน่ะถอดเสื้อก่อนด้วยคุณผู้ชมมันก็เลยทำให้คนเขาตกอกตกใจก็เลยกลัวกันนะเนาะถอดเสื้อแบบนี้เนาะ
โอ้ย ใช่
หน้าวัดโพสีสว่างค่ะตำบลหมู่เลื่อมอำเภอเมืองอุดรธานีตั้งแต่เช้าเลยหรือ
อืม
อืม
เก้าโมงเช้าเลยหรือเมื่อวานที่ผ่านมา
โอ้โหเป็นเป็นเบรคฟาสต์เลยเหรอ
เออ
เป็นชอบทานผัก
โอ้ย
ชอบทานผักแต่เช้า
โอ้ยตายแล้ว
เอานายชัยสิทธิ์เล็งไทยสงฆ์อายุ สี่สิบสาม ปีคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เล่าให้ฟังบอกคืนที่ผ่านมาที่วัดเขามีวงดนตรีหมอลำมาแสดงเป็นบุญมหาชาติประจำปี
น่าจะเข้าไปเที่ยวดูหมอลำ พอดูหมอลำสงสัยคงจะ อินกับ
มีวงดนตรีมาแสดงแล้วก็มีการเล่นเพลงนี่คือจอมยุทธเด็กของไหมไทยหัวใจศิลป์ที่ตอนนี้กำลังโด่งดังนะคะ
ครับ
คาดว่าหนุ่มคนนี้ไปดูวงดนตรีมาในวัดช่วงคืนที่ผ่านมา
อ๋อ
และจะยังอินกับเพลงไหมไทย
ยังอินอยู
เพ่ราะเห็นการแต่งตัวแม้กระทั่งทรงผมก็คล้ายๆพี่ไหมไทยด้วย
เอาว่าไป
พอถ่ายคลิปนี้ไปโพสต์ก็มีชาวโซเชียลมาคอมเมนต์บอกว่าช่วยซื้อเข็มขัดพี่ไหมไทยให้เขาสักเส้นหน่อยคงจะเข้าท่ากันดี
อ่ะ เขาจะได้แปลงร่าง
เออ
เฮ้ย
ขนาดนี้นี่ก็เยอะแล้วนะคึกแล้วนะ
ผมว่าเจอพี่เขาก็ดีจะได้ คุยกับเขา ตรวจสอบเขาหน่อย
อ่า ใช่พาไปจัดการพาไปรักษาพาไปบำบัดหรืออะไรก็ตามแหละอ้าวนายชัยสิทธิ์คนถ่ายคลิปเขาบอกอีกว่าถนนเส้นนี้มีคนแบบนี้อยู่หลายคนคำว่าคนแบบนี้หมายถึงว่าคือลักษณะมีอาการติดยาและมีอาการหลอนควบคุมสติตัวเองไม่ได้นะมีอยู่หลายคนนะคะ
อะไรก็ว่าไป เฮ้ย เหรอ? เออ
บางวันเดินสวนกันไปเดินสวนกันมาอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยสอดส่องดูแลหน่อยพาไปบำบัดหน่อยพาไปรักษาหน่อยหรือว่าพาไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมกว่านี้หน่อยนะแม้ว่าตอนนี้นะที่เห็นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องตลกเอามาโพสต์เป็นเรื่องขำมีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อๆกันและเป็นเรื่องตลกแต่หลังจากนี้ถ้าเกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นมันจะตลกไม่ออกนะคะ
เออ ใช่ไหม? จริงครับ
อาถูก
อืมและและยิ่งบอกว่ามีหลายคนด้วยแล้วเราไม่รู้ว่าวันไหนคนไหนจะก่อเหตุอะไรอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วหน่วยงานในพื้นที่เข้าไปดูแลด้วยนะคะ
ครับ
ในพื้นที่ตำบลบ้านเลื่อมอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
ครับ
อืม